น่าจะอยู่ดุสิตอะ ยังไม่ลงมา
ยังอยู่บนนู้นอยู่
อ่า
ไม่หรอกปีสองเก้าสามศูนย์พี่เป็นทหารไง ชีวิตเส้นเนี้ย
สองเก้าสามศูนย์ปีไหนวะ สองห้าสามศูนย์อ๋อ
สองห้าสองเก้าอ่ะ
สองเก้า
สองเก้า
พี่เป็นทหารปีสองเก้ากับสามศูนย์พี่ปลดสามศูนย์
เป็นทหารที่ไหนอะคะ
ที่สัตหีบนี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
เออน่าจะอยู่ชนหินมั้ง
สามศูนย์
แล้วก็พี่ก็มาทำงานอยู่แหลมทองศรีชาอยู่ตรงสองปี
โอ้
อ๋อ ก็อยู่ใกล้ๆน่ะ
ศรีชา
แหลมทอง
แหลมทองศรีชาตรงตึกคอมเดี๋ยวเนี้ย
ครับ
แหลมทองอ่ะลูกเจ้าของอ่ะเพื่อนนุชเองเพื่อนสนิทกันเลย
สมควรนกหงส์ไง
ใช่ อันนี้ลูกสาวนะลูกสาวเขาอ่ะลูกสาวคุณสมควรเนี่ย บ้านเขาก็อยู่ซอยถัดไปจากซอยบ้านนุชอ่ะ
เออ บ้านเขาข้างหลังอ่ะ นั่นแหละพี่อยู่สองปีอะแหลมทอง พี่อยู่แผนกไฟฟ้า
เหรอ
ขายเครื่องเสียงอยู่แผนกไฟฟ้า
เหรอ <laughs> สมัยนั้นเป็นเทปกดนะ
ใช่
เออ
แต่แต่พี่ ไม่ได้ค่อยได้ขายหรอก เพราะว่าพี่อยู่ แผนกเออเรียกว่าอะไรอ่ะดูแลสินค้าที่มันเสียอะไรพวกเนี้ย
เอ่อ
อ๋อ
เออถ้ามันมันทำไม่ได้แล้วก็เขาก็เคลมไง เคลมไป
เมื่อก่อนก็มีธานิน
อืม
แล้วก็อะไรพานาโซนิกโอ้พานาโซนิกนี่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนแหลมทองดังนะ
หรู
ดังไปดัง
ดังสมัยนั้น
โอ้ยดังจะตาย
โอ้
รถต้องเหมามารถพวกรถ
พี่
รถสองแถวอ่ะเพราะว่ารถมันไม่ผ่านใช่ไหม
พี่
ใช่
เหมามาคนเต็มคันรถน่ะมีแต่คนอยากจะไป ก็มาแย่ตอนที่โรบินสันมันเปิดน่ะแหละ
แต่ไปเจ๊งอยู่ตรงนู้นแหลมแหลมฉบังเลย ไปสร้างตรงนู้นไง
แหลมฉบังก็ด้วยเนาะ
สร้างก็ใหญ่โต
เออแหลมฉบังก็มาฟื้นตอนมาเป็นฮาร์เบอร์มอลล์เนี่ยแหละ
เออหมดไปไม่รู้เท่าไหร่
ตึกข้างๆอะเนาะ เสียดายมากเลยตึกข้างๆแหลมฉบังอะไอ้ไอ้ตรง ก่อนก็ชื่อแหลมทองนะ
มันเป็นนี่คอนโดไม่เหรอ
โอ้ ตึกข้างรอบๆแบบที่เขาก็
อ๋อ
รีโนเวทใหม่แล้วมันก็ขายไม่ได้อะ
รีโนเวทใหม่ก็เหมือนเดิม
ก็เน่าอ่ะข้างในก็เน่าอ่ะเนาะ
เหมือนเดิมเลย
ไม่ออกเลยนะตอนเนี้ยว่า
เป็นหนองน้ำ
เมื่อก่อนเป็นยังไงอะ ไอ้หมู่บ้านกาญจนาที่อยู่ตรงข้ามโรบินสันอะน้ำท่วมตลอดตลอดกาล
นะ มัน น้ำมันน้ำมันมาจากข้างบนไง
เมื่อก่อนนั่นแหละทองอ่ะหรูจะตายมีลิฟต์ขึ้นเนาะ
ใช่
มีลิฟต์มีบันไดเลื่อนโหแล้วไอ้ดังกินโดนัทอ่ะ ทั้งสองที่อ่ะ ไม่คิดว่าจะตายมาได้เนาะ แล้วแล้วตอนนี้ลูกสาวพี่พี่ชายทำงานแล้วเหรอคะ